น้องๆ
หืม
มีน้องเขาถามว่า ของบหนึ่งหมื่นห้าพันบาท แหวนกับสร้อยมือหน่อยค่ะ ขอแบบโปร่งๆ ป้าข้างบ้านตะลึงเลยนะคะ
เอ้พวกเธอเอางบมาให้ฉันจังนะพวกเธอนะพวกเธอโยสำนักงานงบประมาณแห่งชาติใช่ไหมคือสิ่งที่ปิดงบใช่ไหมหรือพันปรูส่งกันมาจังนะงบเท่านู่นเท่านี้เท่านั้นแต่ว่าพันปรูฉันสวยแหละก็ใจดีง่ายฉันจัดให้จ้าเอางบเมินฮาเอาแบบปลาคางบานตะลึงเอาตะลึงจริงๆนะเดี๋ยวฉันมาจัดให้เธอมาแล่นะคะตรงนี้คือถาดน้ำหนักหนึ่งสลึงนะเธอนะไอไรเถอะว่าปางคางบานตกใจฉันเลือกไล่นี้ก่อนเลยอันดับแรกเอาใหญ่ๆเติบเติบไปก่อนนะเธอนะไล่เลดไล่เถซองเธอเลดหลอดไฟจ้ะตัวนี้ตกใจแน่ เทสามนะเธอฉันเอาหล่อแม็กเลยนึ่งลึงแต่ว่าโยแรกมันซองลึงเลย ไล่เทเซเธอตัวนี้เลยโซฟรังโปรงหอยหัวใจตัวนี้ก็เหมือนซองลึงไล่เทฮาฉันเอาตัวนี้นะเธอหล่อแม็กหอยดาวใจเหมือนซองลึงกันไล่เทฮอกจะเธอเกลียวโปรงนะเธอนะ ไล่เทแจ็คฉันขอเอาแต่ฉันชอบได้ไหมเพราะว่าถ้าใครใส่อันเนี้ยฉันก็ตกใจเพื่อฉันเป็นปลาคางบานเธอนะฉันชอบไล่นี้ฉันเอาวันนี้นะไล่เทแปดฉันขอเลือกไล่นี้นะอันนี้ก็คือว่าฉันตกใจเพราะว่าฉันชอบเธอไล่ infinity ความหมายมันดีเธออันนี้นะเธอนะทองน้ำหนักหนึ่งสลึงนะคะราคาวันนี้เทรานฉัน เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะเธอนะไล่พเนียนมันจะเป็นไล่โปรงนะแต่ว่ามันแล่ย้ายมันแล่สวยคนต้องคิดว่าซองลึงแน่นอนใครเทว่าไซเป็นครั้งข้าวไซออกงานนะเธอนะไม่แน่นว่าไซติดมือตลอดนะเพราะว่าไล่นี้ค่อนข้างจะโปรงฉันก็เล้งตรงๆไล่ในโปรงก็บอกโปรงไม่ใช่ว่าชักอีคายนะเธอนะแต่แล้วแต่คนชอบฉันบอกแล้วถ้าเธอชอบงานแบบใหญ่ๆเธอก็ต้องทำใจว่าต้องเลือกงานโปรงนะจ๊ะ เธอให้งบฉันมาหมื่นห้าอันนี้หลบ เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบ นะเธอหนึ่งสลึงวันนี้เหลืองบอีก เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เบี้ยเทเรือเดี๋ยวฉันพาไปเธอพาเธอไปแล่แว้นขึงลึงอ่ะแว้นขึงลึงถ้าว่าย้ายๆแบบคาปางปลาคางบานเขาชอบนะเธอนะเธอต้องเอาซ่องนี้ซ่องนี้เทรานชั้นแค่วันนี้นะราคาท่องขยับขึ้นมา สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า บาทเหลือว่องนี้ว่องเทนึงอีกว่องหนึ่งเป็นงานแฟชั่นพันนีเทรานชั้นร่วมกับเนสเซพันห้าสิบบาทวันนี้ เธอเหลือกเอาเลยนะทาแหวนโปง สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ทาแหวนแฟชั่นวันนี้ฉันจัดโปรเซพันห้าสิบบาท ฉันคิดราคาวันที่ยี่สิบสองไฮนะเธองอบเมินหาซอยหนึ่งลึง เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบ แว่นขึงลึงฉันคิดงานแฟชั่นไปนะเซพันห้าสิบเหลือ สามพันเจ็ดสิบ ได้ทองหูอีกหนึ่งกรัม สองพันสองร้อยยี่สิบ หรือว่าเธอจะเอาหนึ่งกรัมเทเป็นแว่นเทเป็นจีเทเป็นซ้ายมือก็ได้นะเธอนะนี่ค่ะทางหูหนึ่งกรัมค่ะเหลือเบี้ยอีกแปดร้อยห้าสิบเธอ สุดท้ายฉันอยากจะบอกว่าชอบก็จัดประหยัดทำไมเธอใครสนใจทักไลน์นาปูฉันมานะ บ๊ายบาย